Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะดูให้จบคลิปเลยนะจะได้เข้าใจนะคะ ในอดีตของคุณนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะเปิดอดีตก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance 8ถ้วย The Hangman ต่อมาด้วยเด็กถือไม้ และก็ไพ่2ดาบนั่นเองนะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ในอดีตของคุณนะคะมีชาวราศีสิงห์นั้นที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่นะคะ ในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่าความรักหลายๆครั้งในชีวิตของชาวราศีสิงห์นั้นนะคะมันมาถึงทางแยกที่คุณจะต้องเลือกนะคะบางทีคุณอาจจะไปลงเอยกับคนที่คุณไม่ได้รักนะคะแต่กับคนที่คุณรักกลับไม่ได้ลงเอยก็มีแบบนี้เหมือนกันในโชคชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ แล้ว มีบางกรณีนะคะชาวราศีสิงห์นั้นมีการย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยนะคะ อาจจะไปเจอผู้คนใหม่ๆมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ช้อยนะคะตัวเลือกนะคะในความรักของคุณเริ่มที่จะมีเยอะขึ้นนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันมาถึงทางเลือกที่จะต้องเลือกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นแฟนคุณหรือว่าเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตของคุณแล้วแหละนะคะไพ่ใบนี้แสดงได้ชัดเจนถึงอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็หงุดหงิดง่ายของชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา และก็สับสนกังวลใจกลัวจะเลือกผิด นะคะนี่ก็คือความรู้สึกภายในใจของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เดินหันหลังให้กับความรักครั้งนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะ ถึงแม้จะเดินหันหลังเดินจากมาแต่ ก็รักนะ ยังรักอยู่เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดรวดร้าวนะสำหรับใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องจากมาทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะไพ่ใบนี้แสดงถึงการที่เวลานั้นไม่ค่อยที่จะตรงกันหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดอยู่ไกลกันต่างประเทศนะสำหรับคนที่อยู่ไกลกันถึงต่างประเทศเนี่ยอาจจะเวลาคุณไม่ตรงกันนะคนนึงอาจจะเป็นตอนกลางคืนคนนึงอาจจะเป็นตอนกลางวัน นะคะหาเวลาคุยกันปรับความเข้าใจกันยากเวลาทะเลาะกันนะอะไรประมาณนี้นะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังแล้วก็เดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับ หนี้สินภาระผูกพันสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันแล้วคือ จะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะน่าจะเป็นการรับผิดชอบร่วมกัน การค่าใช้จ่ายการเรียนของลูกนะคะการดำรงชีวิตของคนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นภาระผูกพันกันนะรวมถึงหนี้สินภายในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันของชาวราศีสิงห์นะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะมีบางคู่นะชาวราศีสิงห์กับคู่ของคุณนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่เสียสละ นะคะให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เสียสละในที่นี้หมายความว่าอะไรอาจารย์ หมายความว่าไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโกหกไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะขอโอกาสสักกี่ครั้งคุณให้อภัยเขาได้คุณให้โอกาสเขาได้ นะคะบางทีก็เพื่อที่จะประคับประคองสถานะทางครอบครัวนะคะเพื่อที่จะอยากให้ลูกนั้นมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีทั้งพ่อทั้งแม่นะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก็คืออาจจะด้วยความอดทนด้วยนะอดทนเพื่อครอบครัวอดทนเพื่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นการเสียสละนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือ Page of Wands นะเด็กถือไม้ใบนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขาคนนี้ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะหรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เองก็ได้ที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคู่ของคุณนะมันสามารถสลับกันได้ระหว่างคู่กรณีแล้วก็ตัวคุณนั่นเองนะคะใครก็ตามนะคะที่อายุน้อยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบในการเรียนนะคะในชีวิตของคุณหรือเป็นคนที่รู้จักทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยก็ว่าได้ นะคะคือไพ่ใบนี้นะคือมีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยนะอายุยังน้อยอยู่แต่ก็มีความรับผิดชอบเกินตัวนั่นเองนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่2ดาบนั่นเอง ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าเอ๊ะชาวราศีสิงห์นั้นมีความรักเรา 2-3 คนนะคะแล้วคนที่อยู่ตรงกลางนั้นไม่ยอมเลือกใครเลยจะคบทั้งสองคนในเวลาเดียวกันหรือเรียกได้ว่ามีโลก2ใบ นะคะเป็นโลก2ใบที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะถ้าขาดคนหนึ่งไปก็เหมือนว่า มันขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตนะคะจึงอยากจะคบกับคนทั้งสองคนเนี่ยในเวลาเดียวกันเลยนะคะจึงเกิดเป็นความรักเรา 2-3 คนเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวและก็มาถามนะคะว่าคุณนั้นจะเลือกใครเลือกฉันหรือว่าเลือกเขาคือเขาไม่เลือกใครเลยนะคะ เขาอยากจะขอร้องคุณอีกต่างหากว่าคุณนั้นช่วยยอมรับอีกคนหนึ่งได้ไหมนะคะเราอยู่กันแบบเรา 2-3 คนได้ไหม นะคะจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะผ่านมาแล้วแหละนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนูราศีธาตุน้ำ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะ ต่อมาอาจารย์ก็จะดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ The Hermit 5ถ้วย 10ถ้วย 1ดาบ และก็ต่อมาด้วย King of Pentacles นั่นเองนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันนะคะมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศี กันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือไพ่ใบนี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้นเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะรักความสันโดษนะคะแล้วก็ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ชอบงานสังสรรค์ปาร์ตี้ออกงานนั่นนี่นู่นนั่นไม่ชอบชีวิตวุ่นวายว่าอย่างนั้นเหอะนะคะบั้นปลายชีวิตของชาวราศีสิงห์อยากอยู่แบบสงบสุข นะคะหรือวัยที่เกษียณของชาวราศีสิงห์นั้นอยากไปอยู่ที่ทุ่งนาท้องไร่นะคะสถานที่สงบสงบไม่มีผู้คนวุ่นวายเหมือนผู้คนในเมือง นะคะนี่คือความฝันอีกอย่างหนึ่งนะคะหลังเกษียณของชาวราศีสิงห์หลายๆคนเลยนะคะหรือชีวิตบั้นปลายของคุณนั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆก็ได้ นะคะแล้วเขาเป็นคนที่รักสันโดษมาก เขาสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเองพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้เขาไม่ได้มีความสุขไปมากกว่าเขาอยู่คนเดียวนี่ คือเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ถ้วยนั่นเอง ในปัจจุบันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นคนที่เสียดายเสียใจเสียความรู้สึกกับความรักที่มันเพิ่งจบลง นะคะไพ่5ถ้วยส่วนมากก็ไม่มีใครอยากได้นะ บางทีความรักอาจจะจบลงเพราะว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดไกลกันต่างประเทศอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้เพิ่งจะนึกขึ้นมาได้เพิ่งจะมาเสียดายเสียใจเสียความรู้สึก นะคะกับความรักที่มันเพิ่งจบลงนะจะเห็นค่าของคนนั้นก็ต่อเมื่อไม่มีคนคนนั้นอยู่แล้วนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ปวดร้าวมากนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10ถ้วย ไพ่10ถ้วยใบนี้เป็นไพ่ครอบครัวดูแฮปปี้มีความสุขดีกับคนในครอบครัวสำหรับในกรณีของชาวราศีสิงห์นะคะที่มีครอบครัวมีลูกนะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันบางทีในปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วง pandemic ด้วยบางคนอาจจะเลือกที่จะทำงานออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ เลือกที่จะทำงานเขาเรียกว่าอะไรเป็นธุรกิจภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้นได้มีเวลาได้เจอลูกได้มีเวลาได้เจอสามีภรรยามากขึ้น ก็มีเช่นเดียวกันแต่ จะมีอีกกรณีหนึ่งของชาวราศีสิงห์นะคะที่ ถ้าเกิดว่าคุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนะคะควรระมัดระวังนะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้วนั่นเอง ก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในที่นี้ที่มีครอบครัวแล้วก็ได้แต่ก็มารักกันหรือบางทีอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ นะแต่อาจจะมารู้ตัวทีหลังอะไรประมาณนี้นี่ก็เสียใจไม่น้อยนะยังไงก็สกรีนดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่หนึ่งดาบนะปกติแล้วไพ่นี้เกี่ยวกับการทำงานต่างประเทศนะแต่ไพ่ คลิปนี้อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์จึงตีความหมายได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและก็เด็ดเดี่ยวภายในจิตใจของคุณมากๆนะคะคุณมีความมุ่งมั่นนะคะในความรักเช่นเดียวกันถ้าคุณเชื่อมั่นว่าความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ความรักที่เป็นความรักที่มีความรักแท้ให้กันจริงๆคนภายนอกจะพูดยังไงเนี่ยคุณไม่ได้สนใจนะคนภายนอกจะบอกว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมกันคนภายนอกจะบอกว่าคุณสองคนนั้นนิสัยแตกต่างกันมากจนเกินไปไม่น่าจะเข้ากันได้อะไรประมาณนี้คุณไม่ได้สนใจนะ คุณโฟกัสแค่เพียงว่าถ้าความรักนะคะหรือสิ่งที่คุณกำลังรักอยู่นี่ คือพอใจ และคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากพอที่จะไม่ฟังเสียงนกเสียงกานะคะแล้วก็ยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะคะ แล้วในเรื่องของความรักหลายๆคู่เลยชาวราศีสิงห์นะจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวไม่ปลื้มนะคะเพื่อนไม่ปลื้มนะคะที่เราไปคบหาดูใจกับคนคนนี้หรืออะไรยังไงนะคะถ้าคุณฝ่าด่านพวกนี้ไปได้นะรู้สึกว่าความรักของคุณนั้นจะมีบททดสอบหน่อยนะคะแต่ก็เป็นบททดสอบเกี่ยวกับความอดทนนั่นแหละว่าคุณสองคนจะอดทนฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของการที่แบบ อาจจะ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างนี้ถ้าผ่านไปได้คือแบบดีแล้วก็เก่งมากนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่มีความรักมั่นคงนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะผู้หญิงนะจะมีโอกาสคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะ เขาน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเองนะหรืออาจจะมี การซื้อขายในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายที่ดินนะคะมีการเก็งกำไรในหุ้นการเก็งกำไรในเหรียญคริปโตนะคะหรืออาจจะทำงานธนาคารทำงานแบงก์ทำงานสินเชื่อการเงินก็ได้นี่ก็คือคร่าวๆนะคะในเรื่องของการทำงานของเขาหรือธุรกิจของเขานั่นเองนะคะ ดูเขาเป็นคนที่สปอร์ตใจดีนะกับชาวราศีสิงห์มากๆนะคะ นะคุณอยากจะทำอะไรคุณอยากจะกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนเขาก็พยายามที่จะเปย์คุณ support คุณนั่นเองนะคะ ต่อมาในกรณีของผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็จะประมาณว่า คุณนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองเริ่มที่จะมีฐานะมั่นคงนะคะคุณก็เพียงแค่ขาดในเรื่องความรักเท่านั้นคุณอยากจะมีความรักที่มาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะ แต่ส่วนมากแล้วผู้ชายชาวราศีสิงห์จะชอบคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะในช่วงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ เวลาที่คุณรักใครคุณก็จะดูแลเอาใจใส่ take care เธอเป็นอย่างดีนั่นเองหรือว่าคอยเป็น backup ที่ดีให้กับเธอนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกันย์ราศีธาตุน้ำราศีธาตุลมแล้วก็ชาวราศีดินด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินถือถ้วย สี่ถ้วย จัสมิน ราชินีถือเหรียญ และก็ราชินีถือถ้วยนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาไล่เรียงกันนะคะ Knight of Cups นะคะ บางคนนะอาจจะถามอาจารย์ว่า เอ๊ะอาจารย์ หนูโสดมาสักพักแล้วเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของหนูสักทีไพ่ใบนี้นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ รู้สึกว่าเขานั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อย่างต่ำๆนะคะ มิถุนานะคะ กรกฎาสิงหา 3 เดือนนี้เขาเข้ามาแน่นอนนะคะ แล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนบุคลิกดีนะ แต่งตัวดีนะคะ แล้วเขาน่าจะมาจากแดนไกลด้วย น่าจะมาจากคนต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันก็ได้นะคะ นี่ก็คือคร่าวๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขานั้นจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะมาไกลถึงต่างประเทศก็มีนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือคู่กรณีของคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกเบื่อนะคะกับความรักครั้งนี้นะคะ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะแล้วช่วงแพนเดมิกด้วย ช่วงโรคระบาดด้วย ไปไหนมาไหนเจอกันก็ลำบาก นั่นนี่นู่นนั่นจึงรู้สึกหรือเกิดอาการเบื่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันไม่ได้ค่อยออกไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ ทางที่ดีนะคะ หาโอกาสเติมความรักนะคะ หาโอกาสไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันเพื่อที่จะเติมความรักความสัมพันธ์ให้คุณทั้งสองคนนั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งขอเตือนนะคะ อย่าเอาคู่ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นนะคะ สมมุติว่าคู่ของคุณนะเขาทำอาหารเก่ง แต่เขาแต่งตัวไม่เก่งนะคะเขาสร้างเข้าสังคมไม่เก่ง แต่คุณเอาไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่แต่งตัวเก่ง ออกไปช้อปปิ้งนะคะ เข้าสังคมเก่ง นะแต่เธออาจจะไม่ทำกับข้าวเก่งก็ได้ นะคะ ขอให้มองในข้อดีของกันและกันนะคะ ข้อเสียถ้าคุณที่จะ หลีกเลี่ยงการที่จะไปเปรียบเทียบได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อที่จะรักษาน้ำใจของกันเอาไว้นะคะ ข้อนี้คือสำคัญมากชอบเปรียบเทียบนะคะ และก็ชาวราศีสิงห์บางคนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ที่ยังโสดอยู่คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมาก หรือเรื่องมากในเรื่องของความรักนั่นเองนะถ้าคนใดเข้ามาแล้วไม่ตรงตามสเปคที่คุณคิดไว้นะคะที่คุณ list ไว้เนี่ยคุณก็จะไม่คบนะ แล้วก็ไม่อะไม่อยากคบมันดูไม่เข้ากับนิสัยไม่ หน้าตาหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เข้าในสเปคฉันเลยอะไรประมาณนี้คุณก็ไม่คบนะ แสดงว่าเป็นคนที่เลือกอยู่พอสมควรในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่าก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะเข้ามาจีบเข้ามาทำความรู้จักแต่คุณนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกนิดนึงนะที่ชาวราศีสิงห์โสดอยู่เนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณนะแต่คุณไม่เอาเขามากกว่านะเพราะว่าอยากจะได้คนที่ตรงสเปคกับคุณมากกว่านั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นะคะมีหลายคู่เลยชาวราศีสิงห์กับคู่ของคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะคะอาจจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนิสัยใจคอจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าวันหนึ่งตกลงปรงใจแต่งงานกันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะเราจะเข้ากันได้ไหมนะคะก็มีหลายคู่ที่อยู่ด้วยกันก่อนแต่งนั่นเองนะคะ และก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันที่กำลังจะปรับสถานะความสัมพันธ์ นะคะจากที่คุยกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะเราเป็นแค่คนคุยกันเราเป็นแค่พี่น้องเราเป็นแค่เพื่อนกันเราเป็นแค่อะไรก็ตาม นะคะก็คือยังไม่สามารถระบุสถานะได้ที่ผ่านมา แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีการระบุสถานะหรือปรับสถานะให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่ Queen of Pentacles คือผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนะเป็นคนที่มีเสน่ห์แพรวพราวมาก นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งอะนะเป็นผู้หญิงเก่ง เก็บเงินเก่งนั่นนี่นู่นนั่นหรือทำธุรกิจหลายอย่างนะคะหรือบางทีอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองเลยก็ได้นะคะ อาจจะซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายหุ้น หรืออาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อการเงินการธนาคารอะไรแบบนี้นะคะ แต่อาจารย์คิดว่านะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เห็นภาพเลยว่าชาวราศีสิงห์ผู้หญิงนั้นเป็นคนที่รักสวยรักงามแล้วก็เป็นคนที่รสนิยมค่อนข้างดีมากนะคะในเรื่องการคบหาดูใจกับใครหรือเรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณเองด้วย นะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีสิงห์นะคะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนะจะได้มีโอกาสได้คบหาดูใจ กับผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณ นะถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้คบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณรู้สึกว่าเธอนั้นจะมีฐานะทางการเงินดีกว่าคุณนะ หน้าที่การงานดีกว่าคุณนะดูเหมือนว่าเธออะไรอะไรก็ดูแบบ เหนือกว่าคุณนะบางทีเธออาจจะมาข่มคุณก็ได้นะคะในกรณีนี้นะคะแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่า เธอมองที่วัตถุด้วยนะคะไม่ได้มองแค่เรื่องความรักนะคะคุณเข้าไปจีบเธอเนี่ยคุณจะมีแค่ความรักไปอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องมี องค์ประกอบภายนอกด้วยนะคะจะมีหน้าที่การงานดีนะหรืออาจจะพอมีฐานะทางการเงินนะคะ ถึงจะสมน้ำสมเนื้อกับเธอเธอถึงจะมองคุณนะคะเพราะว่าเธอคิดว่าความรักนั้นมันกินไม่ได้นะคะ นะ ต่อมาก็คือ Queen of Cups นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนะมีชาวราศีสิงห์นะคะที่ค่อนข้างที่จะกังวล นะคะวิตกกังวลนะคะสับสนในความรักที่คุณกำลังมีอยู่ นะคะหรือตอนนี้ช่วงเดือนมิถุนายนคุณกำลังคบกับใครก็ตามคุณก็จะรู้สึกสับสนนิดนึง นะคะว่าจริงๆแล้วคุณรักเขามากแค่ไหน นะคะแล้วก็ในความรักนั้นมีความกังวลอยู่ในนั้นด้วย นะคะรักนะก็รักเขานะแต่ว่ามันมีความกังวลอยู่ในนั้นด้วยนะคะ นะ อาจจะเป็นเพราะว่าฐานะคุณต่างกันหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาแตกต่างคุณในบางเรื่องบางอย่างนิสัยบางอย่างพยายามปรับกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมิถุนายน นะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดิน นะคะ ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีสิงห์เลยนะคะ5 ดาบ คิงถือดาบแล้วก็คิงถือถ้วย นะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่สรุปนะคะมาดูที่ไพ่5ดาบกันเลย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ชอบประชดประชันและก็เป็นคนที่อีโก้สูงมากๆในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าตัวเองผิดแต่ก็ไม่กล้าที่จะไปขอโทษกลัวเสียหน้าว่างั้นเถอะ นะคะและก็เป็นคนที่อยากจะเอาชนะคู่หรือคนรักของตัวเองตลอดเวลานะคะ ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้เป็นรักแท้ไหมไม่ใช่นะคะเป็นการอยากเอาชนะประชดประชันกันมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ King of Swords นะคะก็ประมาณว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ โดยเฉพาะผู้ชายฝ่ายที่เป็นผู้ชายนะคะเขาจะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตของเขามากๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ว่าจะจริงจังในเรื่องของการทำงานหรือจริงจังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะ แล้วเขาเป็นคนหน้านิ่งๆ ดูหน้านิ่งๆ แล้วดูเป็นคนดุเหวี่ยงๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาเป็นคนตรงๆนะ แล้วก็พูดจาตรงๆนะคะ ปากกับใจตรงกันนะคะ คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเลย บางทีอาจจะทำให้คนรัก อาจจะเสียความรู้สึกได้กับคำพูดของเขานั่นเองนะคะ ต่อมา คือ คิงถือเหรียญนั่นแหละนะคะ คือไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงจะมีการคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณจริงๆด้วยนะ แล้วเขาจะเป็นคนที่มีฐานะดี เป็นสปอร์ตใจดีนะ พ่อบุญทุ่มอยู่พอสมควรนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายชาวราศีสิงห์นั้นก็จะประมาณว่าเป็นพ่อบุญทุ่มสปอร์ตใจดี และก็เป็นคนที่มีฐานะ นะคะ เราอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองนะคะ เวลาที่คุณอยากจะคบหาดูใจกับใครก็มักที่จะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่า โอเคนะคะ นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ